ครับวันนี้จะพาทุกท่านนะครับ มาชมกับ Hilux Champ นะครับรถบรรทุกหมูนะครับ จากอู่สิทธิ์การช่าง อู่เปิดมาประมาณกี่ปีแล้วครับพี่
20 ปีแล้วครับ
20 ปี นี่คือตัวระบบลิฟต์นะครับ จะมีตัวกระบอกไฮดรอลิกกันนะครับ
ใช้สายก็ได้หรือว่าเป็นไร้สายก็ได้ครับ
ไหลสายด้วย เป็นเลสทั้งหมดเลยนะครับ งานสวยๆเลยครับ อ๋อมีข้อข้างในอีกนะ สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Ad B&T นะครับ วันนี้จะพาทุกท่านนะครับ มาชมกับ Hilux Champ นะครับรถบรรทุกหมูนะครับ จากอู่สิทธิ์การช่างนครปฐมนะครับ บอกเลยว่าลำนี้นะครับ น่าจะถูกใจนะครับ กับงานที่แบบว่าไม่ใช่งานสเกลใหญ่นะครับ วิ่งทางใกล้ๆนะครับ ประมาณนั้นนะครับ กับสายงานบรรทุกหมูนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราพาทุกท่านนะครับ มาเจอกับช่างสิทธิ์สวัสดีครับ ปกติ อู่สิทธิ์การช่างนี่ผมเห็นตามรถปิกอัพบ่อย แต่วันนี้มีโอกาสได้เข้ามาถ่ายที่นี่
ครับ
นะครับ ปกติที่อู่เนี่ยพี่รับทำอะไรบ้างครับ
ก็มีทำ คอกสแตนเลส แล้วก็เหล็ก
ครับ
แล้วก็ชุดช่วงล่าง
ช่วงล่าง
เพลาลอย
ครับ
พร้อมจัดทรงหน้าหลังแม็กบรรทุกหรือว่าเป็นกระทะได้หมดครับ
จัดส่งด้วย
หรือว่าจะเอาจัดทรงด้วยครับหรือว่าจะเอาแหนบ10 ล้อจะเอาสายย่อ
ครับ ครับ
มุดซุ้ม
ครับ
วาล์วคาตีได้หมดครับ
ครับ ได้หมดเลย
ครับ
แล้วสเปคประมาณไหนที่ว่าขายดีสุดเลยพี่ตอนเนี้ย
สเปคที่ขายดีสุดนะครับก็เป็น
ครับ
คอกเหล็กผสมสแตนเลสแล้วก็เป็นสแตนเลสล้วน
อ๋อคือเป็นคอกอารมณ์เหมือนกระบะคอกบรรทุกผักประมาณนี้
ใช่ครับคอกบรรทุกผักผลไม้ครับ
อืม
แล้วเราก็มีทั้งทำส่ง
อืม
ภาคเหนือ แล้วก็พิษณุโลก
อืม
เชียงใหม่
อืม
ทั่วประเทศครับ
อ๋อคือส่งทั่วประเทศเลย
ใช่ครับ
โอ้โหเอาง่ายๆคือสมมติว่าถ้าท่านใดเนี่ยอยากจะทำรถบรรทุกหมูนะครับหรือว่าจะเป็นกระบะตู้ทึบ หรือว่ากระบะคอกแล้วต้องการเปลี่ยนช่วงล่างเอว
ครับ
ที่พี่ก็รับจบทั้งหมดเลย
รับจบหมดเลยครับ
โอ้โหคือตั้งแต่ออกจากโรงงานมาเลยนะ
ใช่ครับ
โอ้โหสุดยอดนะครับ พี่คันเนี้ยคือเป็นกระบะบรรทุกหมู
เนี่ยครับคือสเปคตัวเนี้ย
ครับ
เป็นรถบรรทุกหมูนะครับสองชั้น
อืม สองชั้น
เป็นสแตนเลส ทั้งหมดนะครับเป็นสแตนเลสแท้เกรด304
304
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นเสาเป็นพื้น
ครับเป็นสแตนเลสแท้ทั้งหมดครับเกรด 304พื้นนี่หนา2มิลครับ
เลนหมดเลย โอ้ พื้นหนา2 มิล
เป็นลายติดเป็ดหนา2มิล
นะครับแล้ว กระบะประมาณนี้พี่สามารถใส่หมูได้ประมาณกี่ตัวครับ
ใส่หมูได้หนึ่งชั้นเนี่ยใส่ได้ประมาณ11ตัว
11 ตัว
หมูใหญ่11ตัวครับน้ำหนักก็
หมูใหญ่
ประมาณ110 120โล
โอ้ต่อตัวนะพี่เนาะ
ต่อหนึ่งชั้นครับ
นะครับเนี่ยฮะ แล้วก็อันนี้สัดส่วนกระบะเนี่ยพี่ยาวประมาณเท่าไหร่ครับ
สัดส่วนกระบะก็คือความกว้างเนี่ย
ครับ
ตามกฎหมายเลยครับก็ให้180
ครับ 180
180ด้านนอกขอบนอกครับ
ครับ
แล้วส่วนความยาวเนี่ย2 เมตร 75 เซน
อ๋อนะครับคือทุกอย่างเนี่ยด้านข้างเป็นเลสหมดเลยรู้สึกว่าขี้หมูนี่มันก็ค่อนข้างจะกัดถูกไหมพี่
อ๋อกัดครับเพราะว่า
ใช่
<coughs> มันเป็นเค็มครับ
นะ
มันเค็มถ้าเกิดเราใช้เหล็กเนี่ยมันกัดถูกหมดครับ
ซึ่งด้านข้างอันนี้พี่ก็ ทำเป็นเลสลายเกล็ดปลา
นี่เป็นลายเกล็ดปลานี่คือเราแต่งพวก
นะครับ
ลายเกล็ดปลาเนี่ยครับก็คือว่าความสวยงามครับ
ครับ บางคนซุ้มล้อก็เป็นเลสเหมือนกันนะครับ แล้วก็ด้านท้ายอันนี้เห็นว่ามีลิฟต์ด้วยเหรอพี่
มีลิฟต์ด้วยครับเพราะว่าเวลาน้ำหนักหมูเนี่ยน้ำหนักเยอะไงเวลาเราถ้าใช้คนยกคงไม่ไหวครับ
ครับ ใช่
เราก็เลยแบบทำระบบลิฟต์
อ๋อ
ให้ดู
ซึ่ง
ไว้ใช้งาน
เป็นลิฟต์ไฟฟ้า
เป็นลิฟต์ไฟฟ้า12โวลต์ครับ
ก็คือตัวฐานลิฟต์นี่ก็จะเป็นสแตนเลสหมดเลย
สแตนเลสหมดเลยครับ
ทั้งโครงสร้างแล้วก็ตัวพื้น
ใช่ครับ
อ๋อประมาณนี้นะครับบั้นท้ายก็เป็นเลสเหมือนกัน โอ้โหเลยทุกส่วนอย่างนี้ใช้ยาวเลยอย่างนี้นะครับ ลองสาธิตวิธีการใช้งานลิฟต์หน่อยครับพี่ ประมาณไหนครับ
ได้ครับเดี๋ยวสาธิตวิธีการใช้งานมันเป็นระบบ ใช้สายก็ได้หรือว่าเป็นไร้สายก็ได้ครับ
ไหลทรายด้วยโอ้โห นี่นะครับประมาณนี้ อ๋อมีข้อข้างในอีกนะครับอ๋อมีข้อให้พร้อมเลย ประมาณนี้ครับ อ๋อมอเตอร์อยู่นี้มอเตอร์นะครับอันนี้ลิฟต์ขนาดประมาณกี่ตันครับพี่สิทธิ์
อันนี้ประมาณ1 ตันครับแต่ว่าใช้งานจริงเนี่ยได้ประมาณ2
1 ตัน
ตันได้
2 ตันโอ้อย่างนี้คือเหลือเลยเหลือ
ใช่ครับอันนี้เหลือๆครับ
เนี่ยครับไม่ต้องกลัวว่าจะเกินกำลัง เหลือๆเลยครับอันนี้เนี่ยครับเสาท้ายเริ่มจะเก็บมาไว้อย่างสวยงาม เนี่ยครับ ดูงานครับผม สวยนะเอาจริงๆเนี่ยฮะ นครปฐมนะครับอันนี้ก็ตัวคอกนะครับก็สามารถ กางได้นะครับเนี่ยฮะประมาณนี้เลย นี่ครับ อ๋อนี่เป็นเลสหมดเลยนะครับอันนี้โอ้โหนี่เลสเหมือนกัน แทบจะไม่มีชิ้นส่วนที่ว่าเป็นเหล็กเลยเนี่ยเหล็กหมดเลยครับผมสุดยอดมากนะครับ เนี่ยฮะ โอ้โห ฝั่งนี้นะครับก็ เนี่ยฮะจะเป็นตัวฝาถังน้ำมันก็อยู่ตรงนี้เลยครับ เนี่ยฮะ แล้วก็ตรงบริเวณท่อเดนน้ำก็จะมีวาล์วปิดเปิดด้วยใช่ไหมครับทั้งสองฝั่ง
ใช่ครับมีวาล์วปิดเปิดครับให้น้ำไหลบนถนน ครับ
อ๋อนะครับประมาณนี้เนี่ยฮะขอเสากลางเนี่ยครับ เป็นเลสทั้งหมดเลยนะครับ งานสวยๆเลยครับ เนี่ยฮะแผงหน้าครับเลสเหมือนกัน โอ้โห นี่ครับบายสิทธิ์การช่าง นะครับประมาณนี้ ถ้าเกิดว่า นับในรุ่น Revo Champ เนี่ยครับคันนี้นี่เป็นคันที่เท่าไหร่ของประเทศพี่
คันนี้จะเป็นคันที่2นะครับของประเทศไทยเท่าที่เห็นมานะครับคันนี้เป็นคันที่2ก็คือ
โอ้ ครับ แต่ว่า
Hilux Champ เนี่ยมันจะเป็นรถลักษณะทรงเรียบ
ครับ
แต่ว่า เวลาทำออกมานะทรงผมว่าสวย
ครับ จริงนะพี่ ทรงมันสวยเอาจริงๆ ทรงสวยมากตัวเนี้ยนะครับคือตอนนี้บอกเลยว่ากำลังมาแรงตัวนี้
ใช่ครับ
มาแรงมากนะครับแล้ว หลายคนอาจสงสัยเรื่องโครงสร้างคัสซีอะไรเงี้ยพี่มันเท่ารีโวไหมอะครับ
คัสซีตัวนี้ครับมันจะเป็น คัสซีเท่ากระบะรีโวปกติทั่วไปเลยครับแต่ว่า
อ๋อ
ถ้าตัวนี้มันจะเป็นตัว5เกียร์
5 เกียร์
ครับ5เกียร์ถ้าเป็นพวกรีโวจะเป็น6เกียร์
ครับ
มากกว่า
แล้วคันนี้ที่อู่พี่ได้ทำช่วงล่างคันนี้เนี่ยอะไรไปบ้างครับ
ก็คือเสริมแหนบนะครับเพราะว่าอันนี้บรรทุกน้ำหนักรวมโดยรวมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ4ตัน เราเสริมแหนบข้างละ5แผ่น12มิล
5 แผ่น12 มิล
ก็โช้ค
นี่ประมาณนี้นะครับแล้วก็โช้คเปลี่ยนโช้คใหม่นะครับ ซึ่งอันนี้นะครับตัวเพลาท้ายก็ยังใช้เป็นของเดิม
เพลาท้ายใช้เพลาเดิมได้ครับเพราะว่า
อ๋อ
บรรทุกไม่ หนักเท่าไหร่
หนักเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเกิดว่าแบกสัก5-6 ตันอย่างเงี้ยต้องเปลี่ยน
ถ้า5ตัน4ตันขึ้นไปครับ4ตันอัพเนี่ยคือต้องเปลี่ยนเพลาลอยเป็นเพลาลอยเพราะว่าให้การรับน้ำหนักโครงสร้างเนี่ยรับน้ำหนักได้เยอะมากขึ้น
อ๋อ อ๋อนะครับแล้วก็
ครับ เราจะได้ไม่หัก
เพื่อความทนทานด้วยนะครับ เนี่ยฮะประมาณนี้เลยบอกเลยว่าคันนี้โอ้โหสวยมากแล้วคันนี้ลูกค้าที่ไหนจัดไปครับพี่
อันนี้ลูกค้าอยู่ชัยภูมิครับ
ชัยภูมิ นะครับผม อู่เปิดมาประมาณกี่ปีแล้วครับพี่
20 ปีแล้วครับ
20 ปี
ครับ
โอ้โห
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทำพวกคอกรถผักผลไม้ซะมากกว่า แต่ว่าตอนนี้เราทำหลากหลายครับครบเลยก็คือทำพวกตู้แห้ง
อืม ครับ ครับ
ตู้เย็นกระบะเหล็กพื้นเรียบ
ครับ ครับ
เปิดสามทาง
โห
หรือไม่ก็เนี่ยครับรถหมู
อืม
ครับตามทั้งรถเล็กและรถใหญ่นะครับ
อ๋อ
ตามสั่ง
อืมประมาณนี้คือแทบจะทุกประเภทเลย
ใช่ครับ
ที่รถกระบะรถเล็กเนี่ยใช้
ครับ
นะเดี๋ยวลองพาดูงานอื่นๆในอู่หน่อยได้ไหมพี่
ได้ครับ
ครับผมเช่นมีอะไรบ้างพี่ตอนเนี้ยครับ
ตอนนี้ก็มี อย่างอันนี้ครับอันนี้เป็นรถตู้เย็นนะครับรถ
ตู้เย็น
ลูกค้าไปเกิดอุบัติเหตุมาตอนนี้ก็คือแบบเอามาซ่อมนะครับก็คือเปลี่ยนแผ่นอลูมิเนียมแล้วก็เนี่ยครับเราก็รื้อทำการรื้อเราก็ดึงโยกแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะปลูก
อ๋อ อืม อ๋อ อ๋อ ครับ
โฟมเหมือนเดิม
อ๋อส่วนนี้คือเป็นส่วนที่ได้รับความเสียหาย
ใช่ครับความเสียหาย
อ๋อประมาณนี้
เราก็จะต้องเปลี่ยน
แล้วก็อ๋อนี่ก็อันนี้ขึ้นตัวกระบะ
ใช่ครับอันนี้เป็นกระบะรถเล็กนะครับรถปิคอัพ
คาโก้ไว้ ครับ
นี่ใส่อีซูหรือว่าโตต้าครับสเปคจะเข้ากันทั่วไปมาตรฐาน
อืม ครับ อ๋อเข้ากันเลย
กระบะเหล็กก็นี่เปิดทางเดียวครับด้านหลัง
อืม
ครับ
แล้วก็สินค้าขายดีอีกอย่างหนึ่งคือกระบะคอกใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อืม
คอกก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็น คอกสแตนเลส
คอกเลส คือเลสหรือว่าเหล็กสามารถสั่งทำได้หมดเลย
ได้หมดครับ แต่ว่าทางร้านเนี่ยเราจะเน้นคุณภาพเลยก็คือสแตนเลสแท้เกรด304อย่างเดียว
304ตัวจบเลย
หนาแล้วแท้ครับ
อืม นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูด้านบนกันครับผมว่าเป็นยังไงนะฮะ นี่ผมประมาณนี้นะครับ ด้านบนก็นี่ครับจะมีไฟด้วยนะฮะ นี่นะครับ นี่คือตัวระบบลิฟต์นะครับ ประมาณนี้เลยครับผมก็จะมีตัวกระบอกไฮดรอลิกดันนะครับ เนี่ยฮะ ดันเป็นตัวลอกขึ้นไปประมาณนี้เลยครับผม ซึ่งของกระบะก็จะเอาไว้ข้างบนเนาะนะครับเพราะว่า พื้นที่เนี่ยมันก็จะแบบ มีเยอะนะครับเนี่ยฮะประมาณนี้เลย หลังคานะครับก็จะเป็นหลังคาเลสนะครับประมาณนี้นะเนี่ยครับ โครงสร้าง เฮ้ยงานสวยนะจริงๆรอยเชื่อมสวยเอาเรื่องเลยครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้นะ ประตูนะครับผมประมาณนี้ประตู เดี๋ยวพี่ อันนี้ประตูเลื่อนเหรอพี่อันนี้
ใช่ครับประตูเลื่อนครับ
อ๋อ
เราก็ปิดขึ้นแล้วก็เปิด
เอาประมาณนี้นะครับ นี่คือประตูด้านบนนะครับ อ๋อ โอเคพี่ เนี่ยครับ ประมาณนี้เลยครับผม งานนะครับ นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อได้ทางช่องทางไหนบ้างครับ
เฟซบุ๊กครับติดการช่าง ครับทางเพจครับแล้วก็สนใจติดต่อได้ตามเบอร์โทรนะครับ 096 999 5592ครับช่างติดครับ
ครับ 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 ครับผมเนี่ยครับประมาณนี้โอ้โห บอกเลยว่าคันนี้นะครับสวยมากทรงสวยจริงนะครับผม